เรื่อง magicemperror ตอนที่ 295 เฮ้อยังไม่จบกันอีกเหรอ เฮ้ย เสียงใครนะ เฮ้ย เสียงใคร เออ นั่นดิ เสียงใครวะ ตอนนี้ก็มีตระกูลหลัวตระกูลหลงนะครับ แล้วก็พร้อมพันธมิตรนะครับ ที่ยืนออกันอยู่นะครับผม ถ้างั้นก็ฆ่าพวกตระกูลหลัวมันให้หมด ช้าก่อนคุณชายหวงผู้ ท่านจอมพลไม่อนุญาตให้มีการทะเลาะวิวาทหรือสู้กันเอง ทะเลาะวิวาทสู้กันเองเหรอ เฮ้อคำพูดเหล่านั้นน่ะ ใช้ได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายน่ะมีพลังพอๆกันก็เท่านั้น แต่พวกเจ้าไม่ได้ให้ข้าสู้ด้วยทั้งนั้น เหมือนข้าเดินเตะหมาน่ะ มันจะไปขัดคำสั่งได้ยังไงกันล่ะ ช่างเป็นคำพูดที่ยะโสโอหังยิ่งนัก เอ๊ะอะไรลอยผ่านหน้าไป เอางั้นก็ได้ ข้ารอวันนี้มา10 ปีแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบโว้ย วรยุทธ์ก้าวแสงเทพกระบี่กระบี่พาพิภพ10 ปีเหรอ โทษทีแต่มันก็ไร้ค่าเออมือเดียวพอ บ้านะทำไมถึงรับได้ แข็งแกร่งแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ตูม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เหมือนตบแมลงวัน ปีศาจชัดๆ ดูหน้ามันสิหวงผู้ชิงเทียนคิดให้ดีก่อน ถึงผลที่ตามมาที่ท่านได้กระทำ ไม่ต้องห่วง ข้าไม่แตะต้องพวกเจ้าหรอกห้าพยัคฆ์ยังไงข้าก็เคารพท่านจอมพลตูกูตราบใดที่พวกเจ้าไม่มาขวาง พวกเจ้าก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่พวกตระกูลหลัวมันก็อีกเรื่องหนึ่งละนะ พวกเจ้าไปคิดให้ดี มาไม้นี้เหรอ เจ้านั่นมันคิดไว้ถึงขั้นนั้นเลย คุณหนูหลัวรีบไปหาท่านจอมพลเร็ว แค่ไปพบท่านพวกเจ้าก็จะปลอดภัย แล้วยุนไห่ล่ะ ไม่ต้องห่วงยุนไห่นะ เขาเป็นลูกบุญธรรมคนที่ห้าของท่าน หวงผูชิงเทียนคงไม่กล้าทำอะไรเขาหรอก แต่กับท่านมันอีกเรื่อง เราขวางเจ้านี่ได้ไม่นานนัก ท่านพี่ไม่ต้องห่วง รีบไปเถอะ คุณหนูหลัวรีบไปกัน พี่จัวน่ะชอบบอกข้าว่าข้าเป็นภาระ แต่ตอนนี้น่ะ ถ้าข้าได้ช่วยคุณหนูตระกูลหลัวได้ อยากรู้จริงๆว่าเขาจะเรียกข้าว่าภาระอีกไหม คิดหนีเหรอ เจ้าคิดจะทำให้คุณชายใหญ่เสียหน้าเหรอ กระต่ายตัวน้อยมักจะคิดว่าจะหนีราชสีห์อย่างข้าได้ สุดท้ายมันก็แค่เรื่องไร้สาระ ดิ้นรนไปก็เท่านั้น ฟุริคาซันค่ายกล เป็นการผสานพลังที่ไม่เลว แต่น่าเสียดาย พลังมันต่ำเกินไป ตูม เฮ้อ เรียบร้อย นอนเกลื่อนเลย กรงเล็บมังกรเหิน โอ้ อาสมมังกรได้แค่นี้เหรอ และเจ้าวรยุทธ์ไก่กานั่นมันคืออะไร ไก่กาหรือไม่ ข้ารู้ดีที่สุด หืม ยังจะลองอีกเหรอ ข้าแค่กระดิกขา เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ฝ่ามือเมฆาน้ำแข็ง โอ้ แบบนี้สินะ พวกเจ้าใช้จังหวะที่สี่พยัคฆ์โจมตีข้า วางเขตแดนน้ำแข็งในตอนนั้น โอ้ ไม่เลวเลยนี่หว่า ทำเอาสักข้าเนี่ยต้องเอาจริงขึ้นมานิดหน่อยละนะ ตูม แต่มันก็เท่านั้นแหละ ยังกับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ฮ่า น่าขำสิ้นดี ชูชิง เอื้อ นี่มันพลังอะไรกัน พลังมังกรไงล่ะไอ้หนู นี่แหละคือสิ่งที่บ่งบอกถึงคุณสมบัติของจักรพรรดิ ก็จบไปแล้วนะครับ สามารถอ่านต่อได้ที่นี่เลยนะครับผม